นะคะกระเป๋าถือนะคะกระเป๋าถือ กางเกง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ค่ะใส่แล้วนะคะ หนึ่งพันหกร้อย
สวัสดีค่ะคุณยายดาดีค่ะเด็กๆได้แสดงออกน่ารักดีค่ะขอบพระคุณนะคะ
ถ้าอยากได้สั่งตัดได้นะคะจากร้านป้าแตนกระเป๋าใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วยดันให้ถึงหนึ่งพันไลค์ด้วยนะคะตอนนี้ก็
กระเป๋าคาดเอวใบละแปดร้อยห้าสิบบาทไหมคะใบนี้นะคะ
มีอ่า เอฟ ซี เข้ามาชม
ค่ะคาดเอวนะคะคาดเอวนะคะ
ฝาก เอฟ ซีช่วย
เสื้อสองเก้าเก้าพร้อมส่ง
เสื้อสองร้อยเก้าสิบเก้า
ใจพี่
นะคะ
เอาไม่เลยป่ะ
ตามด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะคุณนิกเด็กๆน่ารักค่ะขอบพระคุณค่ะ
ก็เอาว่าสันปะเต็นมา อาเชิญท่านต่อไปนะคะพี่โจ้พี่โจ้กกอกนะคะนายแบบกิตติมศักดิ์โจ้กกอก
ขอบพระคุณทุก สติกเกอร์แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะทุกการ
กระเป๋าใบที่พายอยู่ใบละ
โอ้โห
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทโอ้ถือมาที่พิชมาด้วยนะคะพี่โจ้วันนี้หล่อมาก
พร้อมโปรมาดิพีทห้ากล่องนะครับผม
ใช่ค่ะเสื้อพี่โจ้ใส่อยู่นะคะตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะกระเป๋าใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ข้อมูลตรงนี้สินค้ามีมากมายนะคะติดต่อ add ไลน์ด้านหลังได้เลยนะคะ
เชิญย่าหนิงต่อเลยค่ะเชิญย่าหนิงต่อเลยนะคะย่าหนิงวันนี้นะคะนำเสื้อลูกไม้ฉลุลายนะคะเสื้อลูกไม้ฉลุลายพร้อมด้วยกระเป๋าถือนะคะวันนี้นะคะเสื้อลูกไม้ฉลุลายของคุณย่าหนิงนะคะราคาห้าร้อยบาท
มาค่ะ
แปดร้อยหนึ่งไลค์แล้วนะคะขอบพระคุณ
พร้อมส่งค่ะ
สวยค่ะ
ทุกท่านนะคะที่
สวยมากค่
สวยค่ะ
โอ้โห สุดยอด
เดินช้าๆค่ะนางแบบไม่ต้องรีบนะคะ
นี่คนนี้เป็นย่าเป็นย่าหนิงนะคะ
สื่อมวลชนจะได้จับรายละเอียดได้ชัดเจน
เป็นกระเป๋านะคะ
สวยมาก
นะคะ
กระเป๋าถือ
ค่ะ
เอาคำเอลคำเอลด้วยครับ
คำเอว
ทำไม
โอ้
เท้าสะเอว
พอเท้า
ข้ามเอวว่ะ สวยมากนะคะ
ฉันแมวครับ
สวยมากค่ะเสื้อลูกไม้ลายฉลุราคาตัวละห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ
เดินให้
อ่ะเดินให้รอบๆนะคะ
สื่อมวลชนจับภาพได้ไม่หมดเลยค่ะย่าหนิงเดินช้าๆนะคะสื่อมวลชนรออยู่นะคะ
เชิญน้าต่ายชุดต่อไปเลยนะคะน้าต่ายชุดต่อไปนะคะ
ค่ะ
ชุดละ สองพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะคะชุดที่น้าต่ายใส่ตอนนี้นะคะ
ไม่ต้องรีบค่ะเดินช้า
ชุด น้าต่ายเดินช้าๆให้เป็นแนวตรง นะคะ
slow slow motion นะครับ slow motion
เอาเอา
เตะก้อนหิน
กระเป๋ากระเป๋าใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะสวยมากนะคะนางแบบก็สวยชุดก็สวยนะคะ ชุดละ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทกระเป๋าใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ น้าต่ายคนสวยเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์วันนี้นะคะ อ๋อยกกระเป๋าโชว์ยกกระเป๋าโชว์ด้วยนะคะน้าต่ายกลับมาใหม่ค่ะน้าต่าย
ๆน้าต่าย เอฟซี request ค่ะ
อ่ะต่อไปจากร้านเสื้ออ่าจากร้านสาวปานนะคะร้านสาวปานนะคะ
น้าต่ายมาตรงนี้ค่ะ ไปค่ะ
สาวปานแล้วก็ต่อด้วยกระเป๋ากระเป๋าถือแม่ผู้ใหญ่นะคะวันนี้อ่ะสาวปานนะคะวันนี้สาวปานกกอกนะคะ มาในชุดพื้นบ้านนะคะเสื้อตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทผ้าถุงคลามตัวละแปดร้อยบาทนะคะกระเป๋าสตางค์หนึ่งซิปสองร้อยห้าสิบบาท
เปิดซิปโชว์หน่อยค่ะ
กระเป๋าสตางค์สองซิปสาม ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สวัสดี เอฟซี ทุกท่านนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์ขึ้นมาพูดคุยกับหนิงได้นะคะ
อันนี้จากร้านสาวปานเลยนะคะทุกคนค่ะสวยงามมากค่ะ
สวยนะคะกระเป๋าเป็น เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ
เสื้อตัวละสี่ร้อยห้าสิบนะคะผ้าถุงครามแปดร้อย
มีสองซิปแล้วก็หนึ่งซิปนะคะ
ถือกระเป๋าหรือถือกล้อง
กระเป๋าสตางค์หนึ่งซิปสองร้อยห้าสิบสองซิปสามร้อยห้าสิบบาท
ถือกระเป๋าหรือถือกล้อง
สวยงาม
แก
ค่ะเอฟซีคะสินค้าต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสินค้าชุมชนนะ
มากค่ะ
แกแกก็เลยถือกระเป๋าเหมือนถือกล้อง
คะ สนใจสอบถามละเอียดหลังไมค์กันได้นะคะกับร้านค้าได้และถ้าโอกาสดีเหมาะสมเดี๋ยวเราจะมาจัดโปรร่วมกันเหมือนที่ผ่านมานะคะ
ต่อไปแม่ผู้ใหญ่คนสวยนะคะ มาจากร้านป้าแตนนะคะกระเป๋าสวยงามมากใบละหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้โห
ระวังลมนะแม่ด้วย
ไม่ไม่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์
สวยมากหุ่นดีมากนะคะนางแบบเราวันนี้นะคะ
โอ้โห มืออาชีพมากเลยนะครับ
โอ้ยอิสาพอผู้ใหญ่ได้จะเป็นได้เมียงามได้ปะนี่
ความมั่นใจมาเยอะนะคะ
ใบละหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะโชว์หน้ากล้องเลยนะคะ
กระเป๋านะคะมาจากร้านป้าแตนนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่ป้าแตนเลยนะคะ
ช้าๆแม่ผู้ใหญ่ไม่ต้องรีบค่ะทุกคนรออยู่นะคะ
ต่อไปเชิญหมอหนุ่มนะคะหมอหนุ่มนะคะ
อ่า
หมอหนุ่มวันนี้มาในนามร้านป้าแตนเช่นกันนะคะเสื้อยืดที่หมอหนุ่มใส่อยู่นะคะตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
นี่
และกระเป๋าใบที่หมอหนุ่มพายใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ว่าจะมาใส่ส่งขาเดฟเฮฟดีเลย โอ้ ช้าๆค่ะหมอหนุ่มช้าๆนะคะ
สื่อมวลชนจับภาพไม่ทันนะคะหมอหนุ่ม
ห่วยห่วยห่วยว่าแม่นสิแม่นละบอกว่าแม่นสิเป็นละบอก ว่าแม่นสิเป็นละบอกหมอหนุ่ม โอ้ หมอหนุ่มแอบซ่อนมาตั้งนานนะคะที่แท้ก็เป็นนี่เองนะคะ
เป็นหมอหนุ่มค่ะเป็นหมอหนุ่มค่ะ
ใส่นะคะก็จะเป็นบ้านกกอกนะคะ
นะคะกระเป๋า
กระเป๋าใบละ
เสื้อ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเสื้อตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นเสื้อยืดสกรีนบ้านกกอกนะคะสวยงามมากค่
แม่โสระพีและก็แม่โสระดานะคะที่ ท่านเคยได้ อยู่ที่นี่นะคะ
เอ
ะ
อเชิญเชิญค่ะเชิญถัดไปค่ะ
ต่อไปนะคะร้านแม่คำใสนะคะเชิญแม่คำใสนะคะ
พร้อมด้วย
นางแบบมาเองเจ้าของร้านมาเองเลยนะคะวันนี้นะคะในราคาชุดนี้เลยค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะชุดที่แม่คำใสใส่อยู่นะคะ
ไปนะคะก็จะเป็น
ราคาเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะและกระเป๋าใบที่พายอยู่ใบละสามร้อยบาทค่ะ
นี่นี่
สวยงามมากนะคะนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราวันนี้นะคะชุดละเจ็ดร้อยพร้อมส่งกระเป๋าใบละสามร้อยบาทพร้อมส่งเช่นกันค่ะ
ป้าคำใสค่ะสื่อมวลชนเลยค่ะแอคเลยค่ะนี่วันนี้เป็นวันของเราค่ะป้าคำใส
ต่อไปแม่จำลองไปใส่ละแม่คอยหัน
เป็นชุดมาจากร้านแม่คำใสเองเลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจ
ต่อไปนะคะนางแบบสุดสวยแห่งกกอกของเรานะคะคุณยายจำลองคนสวยนะคะ
เสื้อผ้า เป็นผ้าซิ่นหรือว่ากระเป๋านะคะสามารถติดต่อได้ที่ร้านแม่คำใสเลยนะคะ
มาดามจำลอง
มา
หมอหนุ่ม
มาในนาม
สุดจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า
ร้านป้าแตนนะคะมาดามจำลองมาในนามร้านป้าแตนวันนี้นะคะถือกระเป๋าใบโก้มาเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ น่ารักทุกคนเลยจ้าขอบพระคุณค่ะ
ในราคาใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์
สังเกตดูในแบบฟินาเล่นะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ ยืนตัวตรงและเท่เสมอค่ะลุงพล
สุดยอดเลยนะคะ วันนี้นางมากับมาดิพีทนะคะ
โอ้โห
แม่แม่แม่หัวกลับกองกองกลับหัว โอ้แม่กับลูกนี่บ่ต่างกันเลย ลูกจังไดแม่กับจังสัน
อย่าไปว่าเราเราไปหาหน่อไม้มาเมื่อยมื้อนี่
ขายดีมากจ้ะโปรโมชั่นแบบนี้สุดยอดมากเลย
กระเป๋าใบละหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่วนมาดิพีทกล่องละสาม
สื่อมวลชนต้องเก็บภาพ
เอฟซี ท่านใดสนใจกระเป๋า
ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ทุกคนค่
โอ้โห
จากลุงจิมมี่นะคะห
เดิน
ะ
รือจะว่าหรือว่าจะเป็น
คู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะเดินคู่ค่ะ
เสื้อ
เดินชุดคู่ค่
โอ้โห
สื่อมวลชน
แม่
ะ
เก็บภาพ
จำลองนะคะ
ลุงจิมมี่
ให้ดีนะคะเอา
สามารถติดต่อได้ที่ร้านป้าแตนเลยนะคะ
มาใกล้กล้องก่อนลุง
มาใกล้ๆกล้องค่ะ
คิวเหรอลุง
ไปทุกคิวเลยลุงเดินเดินทุกคิวเลย
แค่แล้ว
นะคะ มาที่พีชหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ พร้อมกระเป๋าใบโก้หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ และที่อยู่ในมือลุงจิมมี่นะคะ เป็นมาดี้เข้มข้นนะคะ พร้อมยาหม่องนะคะ ตาคุณเปรมนะคะ โอ้ใช้ดีมากทานดีมากตอนนี้จัดโปร โปรหนักโปรใหญ่เลยนะคะสองกล่อง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท แถมมาดี้พีชฟรีอีกหนึ่งกล่องค่ะ
ได้
โอ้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  หมุนคักแถวนอกบันนี้ คิวต่อไปเลยนะคะ คิวต่อไปลุงเอาลุงจิมมี่ตัวนี้คิวต่อไปแล้วยางสองเถอะอ่ะเดินสองครั้งเลยลุง ลุงจิมมี่นะคะ มากับกระเป๋าใบโก้ใบหรู มากับเสื้อสุดสวยพร้อมควบคู่ไปด้วยมาดี้พีทมาดี้พีทเอามาดี้พีทมาให้ลุงถือเนี่ยค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะครับมีตบมือด้วยนะครับผมโอ้โห
โอ้โห นายแบบกับนางแบบของเราวันนี้สุดยอดเลยนะคะ
กดหัวใจรัวๆเลยนะคะ
เออ น่ารักมากเลยค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินดีจังเลยค่ะ
เสื้อที่ลุงจิมมี่ใส่ตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมส่งนะคะ กระเป๋าใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งค่ะ
เสื้อนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทไม่ใช่ลุงจิมมี่นะคะ
ค่ะ
นี่
มาดี้พีชกล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มาดี้เข้มข้น โอ้ย หมุนไปหมุนมาผัดจิล่มลงซะละลุง เอาไม่เอาไม่หลงหลงสนหลงสน โอเคค่
โอ้โห
ขอบคุณ
สุดยอดมากเลยนะครับ
ะ
แบบกิตติมศักดิ์นะคะน่ารักที่สุดค่ะมาดามจำลอง
ต่อไปนะคะ คุณอนุวัฒน์นะคะ นายแบบอนุวัฒน์สุดหล่อจากร้านสาวปานนะคะ จากร้านสาวปานนะคะ
และจะรู้ว่าพี่อนุวัฒน์มา
มาพร้อมผ้าคลุมนะคะ ผ้าคลุมไหล่